คราวนี้เวลาจ่ายเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เออเท่าที่ผมทราบเนี่ยทางทางบอกว่าจะจ่ายเป็นเงินสดเลย
ฮะด้วยด้วยอดีต
เอาเอาไปจ่ายที่ที่แคมป์งานคนไปนับเงินสดเอออย่างนี้เลยเหรอ
ผมผม ผมผมเรียนอาจารย์ด้วยความเคารพว่าด้วยอดีตเนี่ยการจ่ายเราจ่ายมาหลายครั้งแล้ว
โอเค
แต่เราจ่ายโดยให้ลูกจ้างเนี่ยโหลดแบบฟอร์มจากระบบประกันสังคม
อ่าอ่า
มากรอกตัวเองว่าตัวเองหยุดงานเพราะคำสั่งอย่างนี้
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ
แล้วให้นายจ้างเซ็นรับรองแล้วก็โหลดเข้าประกบประกันสังคม
อ่าอ่าอันนี้เราเคยได้ยินใช่
แล้วก็โอนเงินเข้ากับลูกจ้างตรง
โอเค
นะฮะแต่ครั้งเนี้ยมันเปลี่ยนไป
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
เปลี่ยนไปตอนที่ทีมแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญที่มา มาให้ข้อเสนอแนะรัฐบาลว่าท่านนายกว่าควรจะต้องปิดแคมป์คนงานเพื่อ
อือฮึ อือฮึ
ให้การควบคุมตัวเลข ได้ควบคุมได้อ่า
ผู้ติดเชื้อมันมันควบคุมได้อือฮึ
อันนี้ท่านนายกก็เป็นห่วงว่าแล้วเขาจะอยู่ได้อย่างไร เพราะเขาต้องหาเช้ากินค่ำรายได้เขาต้องทุกวัน
ค่ะ
ก็เลยประเด็นว่าท่านนายกก็ถามแล้วผมรัฐมนตรีแรงงานว่าแรงงาน ช่วยอะไรได้บ้างบอกช่วยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในระยะเวลาหนึ่งเดือน
อือฮึ
นี้ปัญหาคือท่านนายกบอกแล้วเขาใช้ทุกวันเพราะพวกนี้ก็หาได้รายได้วันต่อวัน
โอเคโอเค
อืม
ผมก็เรียนท่านนายกว่าผมก็เช็คไปที่ประกันสังคมว่า เราสามารถจ่ายได้ทุกวันแต่วันทุกวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาคนมาได้ทุกวันเพราะมันจะฉุกละหุก
ค่ะ
ก็เลยขอตัดจ่ายว่าเช็คชื่อทุกวัน นายกอยู่ เราเช็คชื่อมาอยู่นายจ้างต้องประกบกับเรา
โอเค
แต่นายขอมาอยู่เรา X
อ่าฮะ
ลูกจ้าง X มาห้ามรับรอง
โอเค
ก็ทำให้ลูกทำให้ลูกจ้างไม่ไปไหน
โอเค
แล้วก็เราจะจ่ายให้ห้าวันตัดยอดครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราเงินสดไปให้ลูกจ้างให้นายจ้างแล้วก็ลูกจ้างจ่ายกันต่อหน้าเลย
อ่า
นะในส่วนนี้แล้วลูกจ้างก็ต้องเซ็น
ค่ะ
เซ็นใบรับสลิปรับเพื่อส่งกลับมาที่ประกันสังคม
อ่าอันนี้คือคนละเท่าไหร่
อืม
อ่าสมมุติว่า ห้าร้อยเขาได้ครึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบใช่ไหมอาจารย์ก็
โอเค อ่าฮะ
ห้าวันก็พันสองห้าสิบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เอาแบงค์ไปเลย
ก็ถือเงินสด
ถือเงินสดไปเลยแล้วเขาก็รับไปแล้วก็จบกันเลยตรงนั้นนะ
ใช่ ก็นายจ้างต้องต้องเซ็นเซ็นคู่ด้วยกัน
ต้องเสร็จนะ โอเคอะไรแล้วแล้วแล้วนอกจากพวกนี้เห็นผมบอกว่าเรื่องข้าวปลาอาหารอะไรต้องมีอะไรทำให้มั้ง
แล้วเราก็เก็บเอกสารกลับ ผมเรียนงี้ฮะก็นี่เป็นประเด็นเหมือนกันว่าวันที่เราปิดเนี่ย เรารู้ว่าถ้าปิดแคมป์เนี่ยมันมีเรื่องค่าใช้จ่าย
อือฮึ
เราก็ เชิญนายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยซึ่ง คุณลิซ่าสนิทก็รู้จักกันแล้วก็เชิญมาพบหมดเลย
อือฮึ
บริษัทใหญ่ทั้งนั้นเลยอาจารย์แล้วก็
โอเค
ให้ความเข้าใจเขาว่าสิ่งที่ปิดมันมีความจำเป็น
อือฮึ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เกิดโควิดเกิดจากแคมป์คนงานมาก่อน
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่วันนี้มันระบาดที่แคมป์คนงาน
โอเค
เราเป็นเหมือนกับจำเลยอยู่วันนี้จะแก้ไขยังไงให้มันจบ
อืม
โอเค
ค่ะ
ก็โดยว่าเดี๋ยวเราจะเขาก็พูดถึงเรื่องอาหารการกินเราบอกเดี๋ยวกระทรวงแรงงานท่านนายกสั่งแล้วว่าจะเข้าไปช่วยด้วย
โอเค
ค่ะ
เราก็มีผู้ประกอบการเช่น โรงงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเขาก็ช่วยมาเช่นปลากระป๋องมาแสนหนึ่งน้ำดื่มมาม่าอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย
อือฮึ
ค่ะ
อ่าฮะ
และวันนี้นะอาจารย์มันเป็นสิ่งที่ผมเป็นครั้งเอ่อเป็นที่แรกที่ผมจะพูดให้ทราบเพิ่งเพิ่งผ่านประชุมเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ผมให้แต่ท่านนายกทราบว่าเพราะนำเรียนท่านนายกเมื่อวานแล้ว
ครับ
ให้มีเงินกองทุนต่างด้าวซึ่งเวลาต่างด้าวมาทำมาทำงานที่ประเทศไทยต้องเสียค่า work permit
อือฮึ
พันเก้าร้อยเนี่ย
ครับ
เงินตรงนี้จะต้องเก็บอยู่ที่กระทรวงแรงงานแล้วก็ส่งกลับไปที่คลัง
ครับ
ค่ะ
แต่เรามาใช้ในกิจการของต่างด้าว
อือฮึ
อืม
เราให้เบิกเงินตรงนี้ก้อนหนึ่ง
อ่าฮะ
เพื่อที่จะซื้อข้าววันละสองสามหมื่นกล่อง
อือฮึ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราซื้อเนี่ยอาจารย์ เรามองมุมท่านนายกก็มอง เอ่อแนะนำเรามาสั่งการเรามาว่าเราไปให้นายกสมาคม
ค่ะ
ภัตตาคารไทย
เขาเป็นคนทำเป็นคนทำแคทเทอริ่งให้
ไปบริหารจัดการ เพื่อเอาเงินจากกองทุนต่างด้าวเนี่ยมาเลี้ยงเขาแต่ใช้วิธีการกระจาย เฉลี่ยให้กับร้านค้าทั่วกรุงเทพ
ค่ะ
อือฮึ
ปริมณฑล
ค่ะ
ให้มีรายได้กันร้านละห้าสิบกล่องร้อยกล่องแล้วแต่
อือฮึซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
ค่ะ
ผมเพิ่งผ่านเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
โอเคไม่ไปคราวนี้คราวนี้เรื่องเรื่องอย่างอย่างเมื่อกี้เอ่ออย่างเรื่องเอ่อ
ที่ท่านรัฐมนตรี
เรื่องข้าวสาร
อา
อามีมี
เรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้ปลากระป๋องอะไร
ค่ะ
เอาไปส่งไปส่งที่สมาคม
พวกนี้ อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นเงินคือเป็นคนมีเอาคนมาให้
มี มีผู้ใหญ่ใจดีมีมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออ
ค่ะ แล้วเขาจะช่วยแบบนี้ได้ต่อเนื่องไหม?
คือกระทรวงแรงงานเบิกไม่ได้ เพิ่ง
<chuckles>
<laughs> ผมยังสงสัยว่าเราไม่ได้ตั้งงบเบิกมีคนเอามาให้เราก็เป็นคนจัดแจง
ไม่แต่แต่เพิ่งจะไม่ได้แต่เพิ่งจะผ่านงบเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะเพราะ
ในการที่จะมาช่วยตรงส่วนนี้
อืม เพราะ